สวัสดีครับผม เรามาอยู่ FC Mobile นะครับ เพราะว่ามีคนขอร้องนะครับ ที่จะอันนั้นผมก็เลยเปิดให้อย่างเต็มที่ครับผม ผมมา FC Mobile พร้อมกับตัวละครนี้นะ เดี๋ยวพวกนี้ให้เขายิงก่อนแล้วกันอ่ะ นี่ครับตัวละครพวกนี้นะครับ กลุ่มนักเตะแมนยูนะครับผม แต่ที่จริงแล้วผมยังไม่ได้มีกลุ่มนักเตะแมนยูนะครับ ที่โค้ชจะกากโค้ชจะไก่นะครับผม แต่ผมก็เชียร์แมนยูต่อไป ผมใช้แมนยูจริงๆนะ ไม่รู้ใครใช้ลิเวอร์พูลมากครับ เฮ้ย อาร์เซนอล อาร์เซนอล อาร์เซนอลมา เฮ้ย เลี้ยงหลบเลี้ยงแล้ว ยิงครับ โอนาน่า โอ้โห เกือบโอนาน่า เกือบแล้วโอนาน่ากู โอเคครับผม เตะมุม เตะมุม จักรยานอากาศ เชียร์ไปโผล่ ไปโผล่ กรรมการ กรรมการบอกว่า โอ้โห ลุงโทนี่มา ลุงโทนี่มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ยังไงอาร์เซนอล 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 เฮ้ย เกือบ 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 โอนาน่า โอนาน่ามันก็เป็นประตูดีอยู่นะ ดูดิ โอนาน่า แต่ผมอยากเรียกโอนาน่า ไม่สมชื่อ โอเค เฮ้ย นี่ล้มแม่ง โอ้ เหี้ยฟาว ไม่เป็นไรครับ เรายังนำ 2-0 อยู่เลย เดี๋ยวผมให้ดูภาพนักเตะด้วยนะ เดี๋ยวประชาชนจะได้พอใจนะผม โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ครับผม มา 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 เออ นี่ จิ้ว บานาน่ามาจิ้ว จิ้ว จิ้ว ส่งให้ปาริลูสอีก ส่งให้ปาริลูส ยังไง ยังไง โอ้โห กี่ทุ่มแล้ววะ 2 ทุ่ม 32 เออ ไม่มีพอเว้ย เอ้ย โอนาน่า โอนาน่า เออ ดี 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 โอนาน่า โอนาน่า ดี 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 อาร์เซนอลกากไอ้เหี้ย 2-0 ไอ้เหี้ย สลับการ์ด สลับการ์ด ที่มันโดน ที่แมนยูโดน 0-2 กลายเป็นกลับมาสลับไพ่แล้วผม โง่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้วยดีกว่า ไป นะครับผม ไม่นะ โอเคนะ นี่ เฮ้ย ลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ นี่ ผมยิงไป เออ คือ 1-0 ครับผม ไม่ใช่แบบยิงแบบเน่าๆ นะ ยิงดีๆ ครับผม ปีวโหยิงแบบดีๆ ครับทุกคนนี่ครับ เราก็มาแล้ว นี่ ผมทำประตูได้แบบโหตอนนี้ผมได้ถ้วยเยอะอยู่นะ ตอนนี้ผมอันดับที่ 11 ล้านนะครับผม OVR ก็ 85 ที่จริงผมตอนนี้ผมใกล้9 92นะครับ ตอนนี้เราก็ ประตูดีโอนาน่านะครับผมยังดีอ่ะ โอ้โหโคตรดีครับผม ขนาดใช้เมนอยู่นะ แต่เขาก็แบบนักเตะอาร์เซนอลนะครับผม ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เฮ้ย อะไรนะ แพ็คเพิ่มเมลอะไรอะ เฮ้ย ไอเชดโด เช็ดขี้ เฮ้ยได้ตลาด เย้ ได้ตลาดไปซื้อโรนัลโด